สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิว การประกอบดีกว่า <laughs> มันไม่มีที่ตัด เป็น เครื่องตัดหญ้า ชื่อว่า M18 FOPHL นะครับ P Kiss อะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก ตัวเครื่องตัวกล่องในกล่องจะมีเครื่องนะครับ มีหัวตัดนะครับ มีกระปุกเอ็นนะครับ กระปุกเอ็นแม่งดูแข็งแรงมากเลยพี่ โคตรเฟี้ยว แล้วก็มีอุปกรณ์ การ ตัดการอะไรทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูหัวการประกอบหัวนี้ก่อนว่า ใช้ไงวะเนี่ย อันนี้เหรอ แปลกๆ อ๋อ ต้องใส่ตัวนี้ก่อนครับ ใส่กระบะก่อน ใส่ตัว กันเศษนะครับกันเขาเรียกกัน กาดก่อนกาดใบ ใส่กาดก่อนตัวนี้เขาจะใส่ล็อกไทมาให้ครับ ง่วงนอนมากเพิ่งตื่น <laughs> ตื่นมารีวิวเลย เขาจะมี หกเหลี่ยมนะครับเป็นหัวทอกมาให้ครับ ดูเหมือนจะช้าเลย เหมือนไม่ทันใจ แต่ขี้เกียจลุก <laughs> ไม่ทันใจแต่ขี้เกียจลุก ผมเคยลองตัดตัวที่ใส่หัวแต่งพุ่มนะครับ แรงมาก วันนี้หน้าไม่ไหม้มากเลยเนี่ย เพิ่งตื่นนอนเมื่อกี้สะดุ้งตื่นนอนเล่น หลับไปเมื่อกี้ ตัวเครื่องจะมี2โหมดนะครับเหมือนกับ กระต่ายกับเต่าอ่ะเหมือนตัวเป่าลมอ่ะ ตัว blower ตัวใหญ่ครับ เป่าใบไม้ มีสองโหมดกระต่ายกับเต่า จริงก็เอาสว่านมันยิงก็จบแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวเสร็จไว นี่ก็อันนี้คือจะเป็นตัวตัดเอ็นนะครับ จะมีปีกแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะก็มีความคมในระดับหนึ่งคมแบบ ไม่บาดมือครับเพื่อว่า เวลาเอ็นมันตีออกไป ไกลอะไรเงี้ยครับตีออกไปเยอะมันจะไม่โดนตัวนี้ครับ จะติด เวลาเราแรกๆเราไอ้นี่ไง อันนี้เป็นเกลียวซ้ายนะครับ ผมใส่ถูกป่าวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ดูคู่มือด้วย เดี๋ยวมันจะมีเป็นแป้นนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนแป๊บนึงนะ อ่ะถูกแล้วครับ ต้องกันไอตัวนี้จะต้อง ตัวนี้ครับ ไอตัวนี้จะมีแหวนดิ้นได้ครับความไป เพื่อจะเสียบตัวถอดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหมุนตัวนี้เข้าก่อน ก็คือ ด้านหลังเนี่ยครับ เขาจะมีเหล็กมาให้นะครับ นี่ ไว้แบบล็อกใบ แต่จริงๆมันเวลามันใช้งานมันก็จะแน่นไปเรื่อยๆอันนี้ไว้ถอดเฉยๆนะครับอันนี้ไว้เสียบอันนี้อย่าลืม เผื่อเวลาต้องเปลี่ยนต้องอะไรครับ ใส่ใบใส่อะไรเงี้ยเปลี่ยนใบ ตัวนี้เขาจะ ถ้าใส่เป็นใบเหล็กนะครับเขาไม่มีไอ้นี่มาให้นะน็อตเราต้องหาน็อตเกลียวซ้ายมา น่าจะมีขายอยู่นะ โอ้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวมือจับนะครับ จับนี้มือจับนี้ไว้ น่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับจับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย นี่ครับ ประกอบมือจับก่อน เราใส่มือจับก่อนแป๊บนึงนะครับ เอา เกเรเนี่ยครับ เป็น หัวท้อเหมือนกันนะครับ จริงถ้ามันมีสายสะพายด้วยแหละเดี๋ยวแป๊บนึง ง่ายมีไม่เอามาใช้นะ ประกอบไปบ่นไปนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราประกอบไปคร่าวๆก่อน ประกอบไปเรื่อยๆครับ ทนดูกันหน่อย มือใหม่เหมือนกัน เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ประกอบง่ายมากครับบอกไว้เลย เนี่ยอันนี้มันแค่กิ่งมันแค่เสียบเข้าไป นี่ มันจะมีล็อกของมันครับจะมีล็อกตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยนะมีแต่นั้นพี่ต้อมประกอบให้ มันจะล็อกเสร็จแล้วก็อย่าลืมบิดเข้าไปเพื่อให้มันล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เสร็จแล้วเห็นป่ะเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ประกอบได้ง่ายมากนะครับส่วนเจ้าตัวสายสะพาย เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน สายสะพายก็จะมีตัวหูหิ้วมาให้นะครับ เพคแฮนแฮอะไรสักอย่าง อันนี้จะต้องใช้ประแจด้วยเพื่อจะถอดเพราะว่า ตัวน็อตเป็นน็อตกันคายครับน็อตกันคายที่มีเป็นพลาสติกนะครับ อาจจะต้อง เดี๋ยวเราเอาครีมมาช่วยก็ได้ ใกล้ๆมือ ได้แล้ว ครีมถูกๆนะครับโรเทนเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี การเข้าสายตู้ไฟ อันธรรมดาอันน้อยนิดมาโชว์ เผื่อจะสวยคือเขามาขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะ มันน่าจะต้องใส่ เขาให้ง้างปะ น่าจะง้างใส่ไปอย่างเงี้ยครับ ง้างได้ปะลองง้างดูก่อนนะ อ่ะง้างได้นะ จึ๊บ ห้อยไป ก็คือณปัจจุบันเนี้ยปกติรู้สึกว่าอันนี้มันจะไม่แถมมาเมื่อก่อน หรือเปล่าไม่รู้นะ สายสะพายก็ต้องซื้อแยกอะไรแยก จะจำไม่ผิดนะ ก็น่าจะเป็นเบอร์10นะครับถ้าจำไม่ผิดก็แต่ขี้เกียจลุกอ่ะ ขี้เกียจ เดี๋ยวเราปรับไว้ใส่ไปที่ตรงกลางก่อน ประมาณตรงกลางเนี้ย เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับก็มีสายสะพายแล้ว นี่ ก็ ปรับได้นะครับสูงยาวขาดีนะครับ ก็ ลองสะพายกันดู นี่ก็เหมาะกับ แบตพวก8แอมป์12แอมป์มากกว่า พวก ต้องเป็น High Output High Output ก็จะ แรงกว่า นี่เดี๋ยวเรา ลองมาเทสกันเลยดีกว่า เทสฟังเสียงกันดูนะครับ นี่ครับแบตเจ้าปัญหา8แอมป์ลองดู โอ้โหเอาเรื่องเลย ก็เรื่องระยะเวลาก็ยังไม่รู้ครับยังไม่เคยลอง จริงจัง เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มี แต่เดี๋ยวจะมีที่ให้ตัดอยู่ ลองดูชุบชุบ โอ้โหเตี้ยมาก เดี๋ยว ปรับสายสะพายก่อน จัดให้สุดเลย สายก็ยาวเกิน ก็ยังยาวไปอยู่ดีนะครับ อันนี้หมดเต่านะครับอันนี้หมดเต่า ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ อันนี้ครับก็จะจับจากประมาณนี้ แล้วก็ไปเลยปื๊ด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 ไป ก็น้ำหนักกำลังดีนะผมว่าไม่แต่จะหนักไปทางหัวเขามากกว่า ทางปลาย มันหนักเพราะว่ามันแข็งแรง ตัวหัวมันแข็งแรงมาก ก็เดี๋ยว วันไหนเดี๋ยวจะไปรีวิวตัดหญ้าแบบ ง่ายๆกันดูนะครับ ก็อันนี้สำหรับพ่อบ้านที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีบ้านมีสนามหญ้านะครับ ก็ ตัวเครื่อง อันนี้ถอดนะครับ คือถอดเก็บได้ง่ายมากนะครับดีกว่าพวก มันไม่ดีอย่างเดียวคือราคาแต่คือถามว่าดีกว่า พวกน้ำมันไหมดีกว่า แต่ยี่ห้อแพงๆก็เอาเรื่องนะครับจริงนะ ตัวเครื่องครับตัวเครื่องยังมี รู คือสกรูตัวเดียวก็แขวนได้แล้ว แขวนได้เฟี้ยวเลยแต่ส่วนตัวนี้ เขาจะมีที่แขวนมาให้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่แขวนที่ตัดนะครับ ก็จะมีตัวแขวนมาให้ คือ ออกแบบมาได้ดีดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องพละกำลังที่เคยเห็นเขาใช้กันหลายคนก็ ถือว่าใช้ได้ครับเยี่ยมเลย ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อรอบหน้าเราจะมารีวิวเผื่อเรามี เครื่องมืออะไรแกะกล่องก็จะมารีวิวกันให้ดูนะครับ ก็นั้นเดี๋ยวตัวนี้ไว้แค่นี้ก่อน ก็สำหรับเจ้า อะไรชื่ออะไรเนี่ย FOPH นะครับ FOPH ก็คือ N18 FOPH ตัวนี้ก็จะ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ มี2โหมดให้เลือก ควรใช้แบตเตอรี่ High Output นะครับ เพื่อจะได้ใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้น ก็ถามว่ามี 5 แอมป์ใช้ได้ไหมใช้ได้ เดี๋ยวมันอาจจะตัดไม่เสร็จไง ก็ลองดูครับ ก็ตอนนี้ก็เห็นมีราคาถูกๆอยู่ ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยว ก็นั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ นี่คือจบการรีวิวจากเครื่องตัดหญ้านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดเข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ